เจ๊ย่างเร็วๆเจ๊ โอ้ยแม่เจ๊แป้งโอ้ยนะ
อีโส เร็วๆมานะโส
รอฉันหน่อยนางสีนางโส
บ้านนอกนี่ก็เอาสแมนเนาะ โอ้ยบ้านกูอยู่ไสล่ะสู
ร้อนจังเลย
ใส่ละเจ๊ปะเนี่ยอ๋อมาเร็วๆเจ๊มามา
ดีๆรอฉันหน่อยพวกเธอสองคนนี่อะไรก็ไม่รู้อะไรเนี่ยพาฉันมาอะไรที่ไหนยังไงเนี่ย
โอ้ ยบ้านนอกก็จะสี่ละนะโอ้
มาแม่กูอยู่พี่แม่กูอยู่พี่
บ้านนอกบ้านนอก
ยตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้าสนพีก
เหม็นขี้วัวขี้ควายพวกเธออะไรก็ไม่รู้
โอ้ยน้องมาเนี่ยเฮ้อ
โอ้ ยอีแม่เอ้ยเจ้าจะแม่นสร้างเฮียนอยู่ข้างในเนาะ
โอ้ ย เออ
แม่นทางไหน
โอ๊ยพวก
เจ๊
ล่ะสู
เธอ
มาแม่มามาเจมามามาอีสู
โอ้ ย อยู่ใส่ละ
พาฉันมาทำอะไรเนี่ยนางสีนางโส
อีโสมาทำไมสู
น้องหามเอ้ยนะบ้านนอกนะ
ร้อน มันนอกคอกนานี่เหม็นขี้วัวขี้ควาย
โอ้ย อยู่ไร่อยู่นาเฮานี่ก็ตะแม่นร้อนน้อ ขี้ยางนี่ก็แพงแพงแพงคัก ส่งลูกเรียนจนบ่จบ โอ้ย ซุมื้อนี้ก็เหลือบ่กี่บาทดอก แม่ก็ จักสิไปหาเฮ็ดหยังกิน แม่ลูกเต้าก็บ่สนใจใยดี ลูกเต้าก็หนีไปกรุงเทพติดผู้บ่าวรึใดบุ อีสีนี่ก็บ่คิดฮอดแม่เลย เว้ามาแล้วก็น้ำตาตกใน
แม่ แม่ยายสม อีแม่ยายสม
โอ้ย มันเสียงลูกผู้ใดมาเสียงดังแท้ล่ะสู โอ้ย เสียงแบบนี้นี่ก็คุ้นๆเด้เนาะ
เจ๊แฟงเจ้าเข้ามาเร็วๆโอ้
โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ย
เธอพาฉันมาหาใครเนี่ย
อีสี
ลูกว่ายาม
เจ๊แฟงเจ้ามาเร็วเร็วๆ
มาเร็ว
อะไรใครโอ๊ย
โอ้ยนะโอ้ ยโอ้ย
พาพาฉันมาหาใครยะพวกเธอสองคน
สลักกะหงายหลังโอ้ยแม่ป้าหวัดดีจ้า
พาฉันมาหาใครยะเนี่ย
โอ้ย
แม่ฉันแม่
อืม
แม่เธอเหรอนางสี
ฉัน จ้า
เนี่ยแม่นังสีได้เนี่ย
อีแม่เจ้าจื้ออีโสได้บ่เนี่ย
แม่ป้าฉันเอง จื้อข่อยได้บ่เจ้า
จือได้อยู่โอ้ยมันคือผู้งามแท้ละมาพี่
พวละนะ
อย่า
นี่
เอ้ย
ไปย่องลูกเพื่อนลูกเจ้าของเด้
โอ้
เบิงเบิงเบิงมาเนี่ย
ยอีสีให้งามกว่าอีโส
เบิงโอ้ยข่อยอยากนั่งจังเลยเบิงแม่ป้า
อันนี้
เอานั่งนั่งนั่ง
ข่อยน่ะ
แม่แม่เจ้าฟังคอยอันนี้เจเจแฟรงกี้
อีหยังก่อ
เจ๊แฟง
แฟรงกี้
บักเฟือง
นั่ง บอแมน
แฟรงกี้
แฟรงกี้ค่ะคุณแม่ค่ะ
นั่งไปไฟ
แม่เบิ้งปาก
กี้ค่ะ
เมตับอากี
แม่เบิ้งปากแฟรงกี้
บักแฟง
อืมสัวมึงบอกเอาสัว
บอแมน แม่ป้า
นางเจ๊แป้ง
แฟงกี้แฟงกี้
อะ
ดูปากโซนะคะแฟงกี้ค่ะ
เออโอเค
แมนแล
บัก้แฟงโอเคบักแฟง
ว โอเคเบื้องแม่ป้าบัดนี้น่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
อาวัดวาทัก
คอยนะมีอหยังหลายอย่างจากเมืองกรุงมาฝากเจ้า
โอ้ยสเมนฮอนแม่เจ้าคือบ่ซื้อแอร์มาติดเนี่ย
เบิง เจ้าหูจักบ่เนี่ยซาเว่นอีเลฟเว่น
โอ้ โอ
เย้
้
ซาเว่นอีเลฟเว่นเบิงด้วยของหลายอย่าง ว่า
ป
แม่เอาแม่
เบิงเอา
าด
เอาหมวกมาดู
บ่เนี่ย
ขนม
อุ้ยหอนเนาะแม่เนาะบ้านเฮานี่แม่ป้าเอ้ย
โอ้ ยแม่คือดีใจหลายแท้เนี่ยมีลูกหลานซื้อขนมมา
มันนอกคอกนาอะไรทำไม
แฟง
ฝาก
ร้อน
เอาบัตรเครดิตมาไหมไปรูดแอร์มาสิโอ้
แม่ละ
โอ้ยหมู่เจ้ามากก็ดีพอดีละแม่ก็เมื่อยอยู่พอดีเนาะ แม่ว่าสิให้ซุมเจ้านี่ไปหยอดกดซอยแม่เด้
โอ้หอนคัก
โอ้ยแม่เฮ็ดฉันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ดอกฉันบ่เคยเฮ็ดจังเทื่อ
ว้าย เอาสีอันหยอดกดบ้านมึงนี่คืออีหยังเฮือกูก็ลืมแล้ว
เออคันอยากรู้แม่สิพาเฮ็ดลูกแม่สิพาไปเฮ็ด
แม่ สีน่ะเป็นโรคยานขี้ไก่เดือนเด้อ
บ่ได้ดอกลูกเฮาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาต้องฮักไร่ฮักนามูลมั่งพ่อแม
โอ้ย สัวเว้าเอาดูสัวบ่เฮ็ด
่
แม่ป้าเจ้าว่าพวกคอยน่ะอาจสิเฮ็ดได้เด้เจ้าว่าอีเจ๊แฟงเนี่ยมันจะทำได้ไหมคะ
ได้นี่สัว
เขาทำไม่ได้ก็ให้เขาอยู่เฉยๆนะลูก
โอ้
แต่เราเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเราต้องรักบ้านเกิดเราเข้าใจไหม
ย แม่ป้าแต่ว่าพวกข่อยฮ้อนได้เบิ่งแต่งการแต่งตัวพวกข่อยดู
ไม่ได้นะคะคุณแม่สีกับโสนี่เป็นนางงามของแฟรงกี้นะคะเขาจะทำอะไรแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วแฟรงกี้นี่จะพาสีกับโสนี่มาถ่ายแบบที่นี่เท่านั้นนะคะอย่าเอา
แม่นแล้วค่ะ
อย่าเอาสีกับโสไปทำแบบนั้นนะคะคุณแม
เอาจั่งซี้ซะแม่ว่า
่
ซอยแม่ผู้ละแถวแม่ก็ดีใจดอก
โอ้
หน่อยเดียวซุมโต
ย
น้อยเดียวดอกนึงแถวหนึ่งนี่จะต้นก่อนละ
เฮ็ดได้บ่ โอ้ยมีสิบกว่าต้นหน่อย
โอเคสิบก็ต้นบอกกันได้รู้เรื่อง
สิบต้นสองต้นข่อยก็ไป
หน่อยๆเอง
ป้าสนะแม่ป้า
แล้ว
คันว่าแล้วก็ไปรถไป
สนะแม่
อู้เอาสนะไปไปมาเนี่ย
ไปไป
แม่พักข่อยเอาของ
ช่วยกัน
โอ๊ย
ไปเก็บแน่อยู่เฮือนเฮาติดแอร์แล้วบ่
โอ้ ยก็ลูกงากกันยังอีเจ๊แฟงมาเอาฉันขึ้น
เอาของฝากเอาของฝาก
โอ้ ย โอ้ยของฝากก่อน
แม่อีหยังเนี่ย
ไป
โอ้ยขั้นขาเด้จากแม่นหยังดอก ไปเบิดแล้วอีเจ๊แฟงรอฉันด้วย
แม่อันนี้เกิดพ่อจะแพรรี่ได้นี่แม่
โอ้ ย
เกาะดีๆนะยะนางโสนางสี
เจ๊
มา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 นี่มานี่
อะไรมันเหม็นจังเลย
เบิ่งเด้ออีสี นี่แม่สิพาเฮ็ด
เหม็นจัง
มันหยังล่ะเนาะปะนี่
อะไรนะพวกเธอทำไมมันเหม็นอย่างนี้เนี่ย
อืมเฮ็ดแบบนี้เด้อ
โอ้ยหยังกัดกู
เอามึงลองเฮ็ดเบิ่งด้วยเอา
บ่แม่นะจับหนูจะค้น
เอาค้นค้นเบิ่งด้วยโอ้ยมีลูกนี่ก็เด้เนาะ
โอ้ยยุงเยอะจังเลยนางโสยุงกัดหล่อนไหมเนี่ย
โอ้ยเนี่ยดูสิน่ะโอ้ย
ระวังผิวจะลอกจะดำนะยะ
อีโซมาเฮ็ด
โอ้ยแม่นหยังดอกเฮือน่ะโอ้ยเอาเบิงสันเฮ็ดกะเฮ็ดน่ะ
ฉันเหม็น ฉันแพ้ซุ่มนี่โอ๊ย
หูจะแม่นหยังดอกแม่ป่าน่ะมันรำคาญน่ะโอ้ยเมืองแน่สันแต่งตัวสีสวยให้มัดหยอดกดอีหยังเนี่ย
แม่เฮ็ดบ่ได้ดอก
อ่าเศร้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 า
โอ้ ย
เด็กหน่อยซุ่มนี่ แม่ว่าคันสั่นกับเศร้าเศร้าเฮ็ดซะไปอยู่เถียงแม่สิเฮ็ดเอาดอก พุ่นเถียงอยู่ทางพุ่นเด้อพากันไป
เถียงคืออะไรอ่ะเธอ
ใส่อ่ะ
แบบนี้
อ๋ออัน
ที่พักไปแม่สิพาไปเถียงไปไป
แมนเพียงคือที่พักค่ะคุณ
อ๋อ
มามาโซพา
แฟงนะ
ที่พัก
แฟงกี้มา
คะ
ไปไปไป
มาค่ะมา มาเนี้ยแม่เราอันแม่นี่ติดแอร์อยู่บ่
มีแอร์คอมพิวเตอร์แก
แม่จ้าจ้าเจ้าติดแอร์บ่ แม่เราอันของน้ำไม่สนใจบ่แม่ เอาไปไงอีสีส่งเงินให้
อุ้ยสีเอ้ย โอ้ยห่อนเทละโซ
โอ้ยจ้าเธอ
เราจากกรุงเทพมา เราไปเยี่ยมดาวเรืองไหม
เออคอยก็ลืมไปว่าอีดาวเรื่องอยู่นี่เนาะ
พูดภาษากลางส
อุ๊ยิ สันก็ลืมไปว่าดาวเรืองอยู่นี่
ป่านนี้นางต้องเกี่ยวข้าวตัวดำแน่ๆเลย
เออ สีฉันจำได้ว่ามีไอ้จันไอ้จันที่หล่อๆนะแกจำได้ไหม
อะไรนะ
ตลอดแหละแก
จัน
ใช
คือใค่ร
ไอ้จันน่ะหล่อมากค่ะเจ๊
เพื่อนพวกฉันเองแหละเจ
จริงเหรอ
๊
จริงๆค่ะ
ถ้างานพูดแล้วอย่าหาว่าคุย
จะช้า
จริง
ไปกันเลยค่ะ
อยู่ใหญ่ละยะ
ไป let's go let's go let's go มาเร็วนะโอ้เอาเอากระเป๋าไว้นี่ละโอ้ฉันหันฉันหัน แม่คอยพามูไปหาดาวเรื่องกันเด้อพาอีเสือกับเจ๊แฟงเนี่ย
โอ้ยมันเฝ้าไปซ้ายมาล้างถ้วยซอยแม่ก่อน
บ่บ่จะเฮ็ดเอาโลดเที่ยงอ่างถวยกับบ่มี
โอ้ยลูกกูนี่กันเนาะไปรถไปโอ้ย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 
เฮ็ดเอาโลด
กูเมื่อยตลอดเลย
โอ้ยจังซี่ละสาวไร่สาวนานะดาวเรืองอดเอา เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเอาจั่งซี้ละดีกว่าไปในกรุงเทพกรุงไทยพู้นแหล้ว
อ่าก็อยู่แบบบ้านเฮานี่ล่ะอ้ายดีที่สุดแล้ว
แม่น
มีกินมีอยู่พออยู่พอใช้
แม่นแล้วอ้ายก็ว่าจั่งซั้นแล้ว
เศรษฐกิจพอเพียง
ไปลงแสงสีศิวิไลในกรุงเทพก็บ่แม่นแล้ว
จ้า
ดาวเรืองไอ้จันจ้า
โอ้ยเสียงผู้ใดล่ะไอ้จัน
เสียงผู้ใดล่ะดาวเรือง
ไอ้จันของน้องโสอยู่สา
โอ้ยผู้ใดน่ะคือแต่งตัวแบบนี้
ย ส่งมาแล้วจ้าดาวเรือง
โอ้ยมาเบิ่งด้วยไอ้จันผู้ใดนี่นา
ป๊าดผู้สาวบ้านใดนี่มีคนงามแท้นี่
ป๊าด แต่งตัวนี่เนาะ
ไอ้ดาวเรืองโอ้ยฉันละคิดถึงเธอดาวเรือง เบิ่งอันนั่นเบิ่งอันนั่น
เบื้องอันนั่นเบื้องอัน
สีมาแล้ว
เน่
สียโส
แนะนำให้ฉันรู้จักเน่น้องสีน้อง
ดาวเรืองผู้
โอ้
โส
ใดนี่
ยผู้ใดน่ะ
อ่าอ่าอ่าอาจังซีนะ
ไอ้จันบจ้า
เนี่ย
ครับไอ้
นั่น
ค่ะ
จัน
นั่น
เนี่ยเจ๊แฟง
อ๋อสวัสดี
แฟรงกี้สวัสดีจ้า
จ้าเนี่ยค่ะอาจารย์แฟนอีฉันอะ
แฟนดิฉันค่ะ
หล่อจังเลย
อย่าแย่งกัน
หล่อเนาะ
โอ้ยห่อนจังเลย
หอนอีเละเนี่ย
โอ้ย มากันไม่เมื่อยน่ะไปหากินน้ำกินท่ากันก่อนไป
ไปไปไป
ไปเร็วๆพาฉันไปเข้าร่มเร็วๆ
ไปจัน
ไป
ฉันเหนื่อย
มันฮ้อนแดดเด้อยู่บ้านนอกคอกนะ
โอ้ยนี่ ขั้นกับขั้นไปเบิดแล้วเนี่ย
ร้อนจริงๆ อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยหอน
โสพวกเธอพากันมาแต่ใดแต่งตัวงามแท้เบิ่งชุดดูนี่
มันกันแน่อยู่แล
โอ๊ย
้
มันก็แน่อยู่แล้วเนาะโส
ว แมนสี
พวกเธอเฮ็ดงานอีหยังนี่
อืม เป็นนางแบบนั่นไง ผู้ที่จะมาเชิญชวน
ใช่แล้วนี่ฉันกะว่าจะมาชวนพวกเธอสองคนจันกับดาวเรืองนี่ไปถ่ายแบบที่กรุงเทพเลยนะจ๊ะรับรองเขาจะโด่งดังเหมือนสีกับโสนี่ไงมาเป็นเด็กของเจเอง
แมนแล้วจันเอ้ย
ไม่ต้องมาทนอยู่อะไรร้อนๆแบบนี้ดาว
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
เรือง หน้าสวยๆอย่างเธอน่ะ จะต้องโดดเด่นแน่ๆเลย
โดยเฉพาะจัน
อืม อีเจตลอด
หยุดเลยนะเจ๊
โอ้ยฉันคงไปบ่ได้ดอก เพราะว่าอันนี้มันเป็นมูลมั่งของพ่อแม่ ฉันต้องรักษาไว้สืบต่อไปเนาะไอ้จันเนาะ
แม่นน้องหล้า
ใส่เลย
เอาไอ้จันลองคิดเบิ่งไหมเบิ่งแน่อาย เบิ่งสีกับโสแน่ อีหยังก็มีเบิดสู่อย่างเลยอายอายนี่สิบ่สนใจแน่บ่อายอยากให้ดาวเรื่องทุกข์ยากจังซี่บ่อาย
แมนอยู่
อ้ายทิ้งมูลมังของแม่บ่ได้ดอกน้องหล้า
ถูกต้อง โอ้ยบอกกับไอ้จันนี่ เฮ้ย
ดาวเรื่องบ่เปลี่ยนใจแท้บ่
เสียแรงจัง
บ่ บ่เปลี่ยนใจดอก
เงินได้ดีได้ดาวเรื่องสิได้เอาเงินมาสร้างบ้านให้พ่อให้แม่
แม น
ที่ตรงนี้ดาวเรื่องก็ขายไปเลย เจแฟงนี่แล้วสิไปหานายหน้า
แมนแล้ว
ใช่
ให้
ถูกต้อง
แล้วรับรองที่ตรงเนี้ยนะ ได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านจริงๆ
เป็นมูลมั่งพ่อแม่ก็จริงดาวเรื่อง แต่ว่าเฮาก็ต้องขายเพื่อต่อชีวิต ดาวเรื่อง เธอสิบ่เปลี่ยนใจอีหลีบ่
แมนอยู่
โอ้ย ฉันบ่เปลี่ยนใจดอกเธอ ฉันใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้ ว่า อืม อย่างเจ้าว่าล่ะเนาะดาวเรื่องเอ้ย เจ้าบ่สนใจอีหลีแม่นบ่
พี่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟน จากขอนแก่นไปอุดรธานี หาแก้วตาทั่วบาทั่วคลับ ไม่ได้นอนไม่ได้หลับเพราะอยากจะพบคนดี หาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมี จากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคาย ถึงลำโค้งพี่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปหนีหายจำจะข้ามลำโขงหาอนงแก้วใจจะข้ามลำโขงไปหาสามวัยที่